สวัสดีเด้อจ้ะเอ้ย Tutaphafan ค่ะมื้อนี้มาย่างกับแฟน มันเป็นอากาศมืดๆแต่ว่าเป็นอากาศดีอยู่เด้อค่ะบ่มีแดด เบิ่งเอ้ยถ่ายให้เบิ่งเด้ออันนี้เอ้ยย่างมานำนะเข้าตัวเมืองเอ้ยก็เอ้ยก็เลยถ่ายให้เบิ่งอันที่เป็นสีอันแหลมๆขึ้นเนี่ยค่ะ อันที่มันเป็นโดมนี่พันมันเป็นอัน hotel เพิ่นเอิ้น Hotel New York New York Hotel แต่ว่าเพิ่นนั้นเพิ่นยังบ่ได้เปิดค่ะตอนนี้ คนก็หลายอยู่เดะค่ะ คนมาย่างนี่ก็เยอะอยู่ แฟนเอ้ยย่างไปก่อนค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าอ้าวถ่ายตามสะดวกมันแต่ว่ามันมืดเอ้ยบ่ได้ถ่ายเหิงดอกว่าเพราะว่ามันก็มันบ่มีแดดเนาะค่ะเนาะแสงมันบ่เฮอก็เบิ่งแบบธรรมชาติเนี่ยจ้ะเด้ออันนี้ก็อยู่อันย่างไปหน่อยหนึ่งก็เป็นตัวเมือง Rotterdam จ้ะย่างอีกไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละถ้าย่างก็ได้ อันนี้ก่อนเข้ามันต้องขึ้นสะพาน มันต้องขึ้นสะพานไปอีก อันนี้เอ้ยมาอีกทางหนึ่งค่ะ เอ้ยก็เลยถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อแบบม่วนๆจ้า สะพานที่เอ้ยยืนอยู่นี่มันเพิ่นเพิ่งสร้างเด้อค่ะ มันบ่บ่แม่นสะพานเหิง สะพานเพิ่นเพิ่งปีสองปีนี่แหละแล้วเอ้ยว่าหั้นมันเป็นสะพานเชื่อม